ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ก็ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ ไม่รู้มันเขาเรียกรุ่นไหน เครื่องอะไรกี่แรงนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า ญาติข้างบ้านนี่เอามาให้ดูนะครับ ไม่รู้ไปได้มาจากไหนครับนี่ ว่า มันไม่เครื่องมันไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่หมุนได้นะครับ แต่ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนี่ก็ถอดปั๊มโซล่า นี่ครับ ถอดปั๊มโซล่า ถอดปั๊มโซล่ามาล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามันติดตายอยู่ มันดิ้นไม่ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการประกอบดูนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะครับ เราจะมาประกอบปั๊มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบปั๊มเข้าเครื่องเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราจะ มา ใส่น้ำมัน แล้วก็จะสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมครับ ไม่รู้ เขาเรียกรุ่นอะไรนะครับ นี่ มันเขียนรหัสว่า KND 7นะครับ แล้วก็ ตัวอะไรไม่รู้ครับนี่ไม่รู้จีนหรืออะไรครับ ตัวหนังสือ ก็เพื่อนๆเคยเห็นที่ไหนก็ บอกกล่าวมาหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นรุ่นไหนกี่แรงนะครับ เดี๋ยวจะไปสตาร์ทกันเลยนะครับ เดี๋ยว ใส่ตัว นั้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาไล่น้ำมันก่อนนะครับ ทำได้ขึ้นว่าน้ำมันนี่ ขึ้นไหมครับ ขึ้นแล้วยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้จะตายแล้วนะ โอ้มาแล้ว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 ติดแน่ครับ ติดแน่งานนี้ ไหนเบอร์17ครับ เห็นไหมเบอร์17อยู่ไหนอีก เบอร์17ให้นะพี่น้องนะ มาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะต้องคายเศษเหล็กหรือยังไง เดี๋ยว หยอดน้ำมันสักหน่อยไหม เดี๋ยวหยอดน้ำมันสักหน่อยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะหยอดให้มันลื่นๆวาล์วมันหน่อยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวแหวนมันจะหักนะ ใช่ไหมซาบันซิน ไม่รู้นะ พูดได้คำเดียวนะไม่รู้นะ โอ้ ขายเสร็จเลยแน่งานนี้ครับ เร่งยังครับนี่ เร่งเลยเร่งสุดเลยพี่ จะขายเสร็จเหล็กหรือว่าจะ ยังไงนะครับนี่ โอ้แน่นอนแน่นอน เลย ติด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  ติดขอบ เอ้ยน้ำมัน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  ไม่รู้มันเรียกรุ่นไหนเนาะครับนี่เกิดไม่ทันเหมือนกันครับนี่เพิ่งเคยเห็นนะ โอ้แน่นอนแน่นอน บรรยากาศเหมือนอยู่แถวอินเดียเลยนะครับนี่ โอ้เดินเบานิ่มๆเลยนะพี่น้องนะ มันรั่วไหมครับนี่มอเล่นี่ มันเด่นไหม อ๋อมันดิ้นวิ่งเข้าวิ่งออกเลยนะ เดี๋ยวดับก่อนไหม เดี๋ยวดับคุยกันก่อนไหม โอ้ทำงานได้บ่นี่ ไม่รู้อีกแล้วนะ บรรยากาศเหมือนอยู่แถวอินเดียเลยนะครับนี่ได้สตาร์ทเครื่องรุ่นนี้นะ โอ้มันต้องใช้ ไฟล่อนะดูไป ใช่ไหม นึกว่าจะต้องขายเศษเหล็กทิ้งนะครับ ไม่รู้ญาติผมไปเอามาจากไหนเนาะครับนี่ ก็ พี่ๆน้องๆ FC ถ้าเคยเห็นที่ไหนก็ แจ้งมาหน่อยนะครับไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับนี่สงสัยอยู่ครับนี่ เขาเขียนว่าอะไรนะ KND 7นะครับ KND 7ไม่รู้กี่แรงกันนะครับ ก็ที่แรกก็ปั๊มตัวนี้มันตายเลยนะครับดิ้นไม่ได้เลยครับแกะออกมานี่ ตายสนิทเลยนะครับไม่รู้ทิ้งไว้นานเท่าไหร่วะนี่ ทีแรกนึกว่าจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันก็ไม่ติดหรอกครับ <laughs> โอ้ แน่นอนนะครับ ใครที่เกิดทันรุ่นนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดนานเนาะ แต่ผมนี่เกิดมานี่ไม่เคยเห็นนะ ก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็มาฝาก พี่น้องนะครับ แค่นี้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงรุ่นไหนครับ ก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกการติดตาม ด้วยนะครับ ก็ฝากหัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ